โอเค ก็สวัสดีครับทุกท่านนะฮะ ก็วันนี้วันที่ เท่าไหร่เอ่ย คลิปวันที่ 10 นะครับ เดือน 6นะปี 63 นะครับ เข้าสู่ช่วงครึ่งปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เรามาเกินครึ่งทางนะ แต่ว่าเนื้อหาของตัวการสอบนะครับ ของประกันเรือเนี่ยเรามาเกินครึ่งทางแล้วนะครับ เราเรียนจบไป2 part แล้ว part แรกที่คุยกันไปคือ part เรื่องของตัวสินค้าถูกไหมครับเงื่อนไขต่างๆนะครับ Incoterm ทั้งหลายนะครับ แล้วก็รูปแบบการคุ้มครองนะครับเป็น ICC ABC นะฮะย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ ก็เดี๋ยวมันมีลิงก์นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกครั้งที่ทุกอาทิตย์แล้วกันนะครับ แต่ทุกครั้งมันจะเยอะไป นะก็ทิ้งเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรล่ะเป็น playlist ไว้ให้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดู playlist ได้เนาะใครก็สามารถใครที่แบบไม่ทันวันไหน เราก็ไปดูครับว่าเราวันไหนนะครับ1วันจะมีประมาณ3 part เพราะฉะนั้น ก็สามารถซอยแบ่งย่อยได้นะครับ ไม่ต้องดูยาวเพราะบางคนแบบพอยาวแล้วสมาธิหลุดเราเลยแบ่งเป็น3 part ให้คุณได้ดูไปเรื่อยๆนะครับไม่ทันวันไหนกลับไปดูวันนั้นนะครับแต่ถ้าเป็นได้ถ้านั่งฟังตัวเนี้ยจะได้อรรถรสกว่า เนาะและที่มันคือถ้ามันมีคำถามหรือถ้าเราอยากรู้อยากอะไรเพิ่มเติมข้อหัวข้อไหนเพิ่มเติมเนี่ยเราสามารถพิมพ์คุยกันแล้วก็ถามกันได้นะครับ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับต่อจากครั้งที่แล้วเนี่ยผมจบไปในส่วนของ ICC ทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็ตัวอย่างโจทย์นะอย่าลืมกลับไปดูกันนะครับคราวนี้พูดถึงอายุความนะครับ ครั้งแล้วพูดถึงอายุความไปแล้วนะครับ ว่าอายุความในกรณีที่จะเรียกร้องค่าสินไหมนะครับ คุณอยากเรียกร้องกับ ผู้รับขนส่งนะครับ หรือบริษัทที่ขนส่งของสินค้าให้คุณเนี่ยเขาให้เวลาในการฟ้องร้องอยู่ที่1ปีนะครับ แต่ค่าฟ้องร้องกับบริษัทประกันเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการฟ้องร้องกันให้เวลาทั้งหมด2ปีนะครับเอาจำง่ายนะครับ2ปีก็จะเหมือนพระราชบัญญัตินะครับประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ส่วนของประกันวินาศภัยนะก็อยู่ที่2ปีเหมือนกัน แต่เนื่องจากว่าในการขนส่งอันนี้มันไม่ได้มีแค่ว่าบริษัทประกันเนี่ยจะฟ้องถูกไหมครับผู้ที่กระทำให้สินค้าเสียหายคือคนที่รับขนส่งเนี่ยเราอาจจะต้องฟ้องเหมือนกัน เช่นเดียวกันกับว่าค่าสมมติอันนี้ รถชนนะครับแล้วเราเป็นฝ่ายถูกญาติเราอาจจะได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะ เราอาจจะไปฟ้องประกันของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับในขณะเดียวกันที่ฟ้องประกันก็ต้องฟ้องในส่วนของคนที่กระทำละเมิดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคนนี้แต่ว่าไอ้ตัวนั้นไม่มีระยะเวลา2ปีแต่ครับเป็นลักษณะของเรือบอกว่าเฮ้ยคุณจะฟ้องบริษัทผู้ขนส่งเนี่ยให้เวลาแค่1ปีนะแต่ถ้าฟ้องบริษัทประกันโอเคให้เวลา2ปีนะครับถึงเรียกว่าขาดอายุความ นะ หน้าที่ในการพิสูจน์นะครับว่าสินค้าเนี่ยเสียหายเท่าไหร่นะครับก็เป็นผู้ประกันเนาะเพราะว่าบริษัทไม่มีครับไม่มีว่าจะไปวิ่งผมการันตีว่าน้อยครับที่จะวิ่งไปดูว่าเสียหายเท่าไหร่ นะฮะเพราะว่าค่าวิ่งเอาเรือไปวิ่งแล้วก็ไปกู้ซากขึ้นมานะครับส่วนใหญ่ก็แพงกว่าเนาะ โอเคนะครับ ถัดมานะครับเราจะไปรู้จัก excess นะครับ salvage charge นะก็ salvage charge แล้วก็เงื่อนไขนะครับกรณีซากทรัพย์ เริ่มกันเลยนะครับ หน้าที่ของผู้ค้าในการขนส่งสินค้านะครับนี่ขออนุญาตเปิดกล้องก่อนนะครับเดี๋ยวจะไม่เห็นหน้ากัน นะครับมันจะไม่ต่างจากคลิปทั่วไป นะฮะมันต้องมีอะไรที่มันแตกต่างนิดนึงนะครับโอเคเดี๋ยวเปิดนะครับ หน้าที่ผู้ประกันนะครับในการประกันขนส่งสินค้าทางทะเล เนาะ อันดับแรกเลยนะครับ ดึงนะครับตอนนี้ดึงเริ่มดึงเกมแล้วโอเคนะครับ ไม่ได้เปิดไฟนะครับมันก็หน้าก็จะคล้ำๆหน่อยนะครับไม่ต้องตกใจนะครับทุกท่านโอเค หน้าก็จะฟ้าๆนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับผมมาเริ่มกันนะครับไกลๆ หน้าที่ของผู้ประกันภัยครับ หนึ่งเลยคือจัดส่งนะครับจัดส่งพวกหลักฐานต่างๆนะครับแล้วก็ที่จะเบิกเงินหรือเรียกร้องค่าสินไหมเงินตัวเอาประกันนะครับแล้วก็แจ้งรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับสินค้าให้ผู้ประกันภัยทราบสุดท้ายเลยคือแจ้งข้อมูลนะครับเส้นทางการเดินเรือแล้ว4ก็คือ มีอยู่3อย่างนะครับข้อนี้มันมีคำตอบอยู่2คำตอบคือถ้าไม่ใช่3อย่างนี้ให้เลือกให้จำตัวนี้เลยครับถ้าไม่ใช่3อย่างถ้าไม่มีคำว่าถูกทุกข้อนะให้คุณถ้าคำว่าข้อใดไม่ใช่หน้าที่ของ ผู้ประกันนะครับสำหรับการขนส่งสินค้าทางทะเลก็ดูตัวนี้ครับ การจัดหาผู้สำรวจนะครับถึงแม้ว่าเราจะสำรวจความเสียหายแต่การจัดหาผู้สำรวจความเสียหายนี่ไม่ใช่หน้าที่ของผู้เอาประกันภัยนะครับ แฟรนไชส์ก็คือขีดความรับผิดนะครับขีดความรับผิด ในส่วนของเวลาที่ เหมือนจะเหมือนกันกับตัว excess คล้ายๆจริงๆก็บอกว่าเหมือนกันไม่ได้นะครับต้องเรียกว่าคล้ายๆนะครับก็คือขีดความรับผิดที่บริษัทประกันบอกว่าเฮ้ยถ้าเมื่อไหร่ถึงขีดตรงเนี้ยถึง limit ตรงเนี้ยโอเคฉันจะจ่ายเงินเป็นค่าสินไหมให้คุณตั้งแต่บาทแรกนะครับแต่ถ้าไม่ถึงคุณจ่ายเองทั้งหมด นะครับเห็นไหม คือสมมติว่าตั้งที่แฟรนไชส์ไว้ที่1 ล้านแล้วความเสียหายมันอยู่ที่800,000บริษัทประกันไม่จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับเพราะว่ามันยังไม่ถึงแฟรนไชส์ที่เราตั้งไว้นะครับผมเรียกสั้นว่าฟานแล้วกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ถึงเกินไปบาทหนึ่งนะครับหรือเท่ากันอย่างเงี้ยครับ บอกว่า1 ล้าน มีความเสียหาย1,100,000นะครับเขาจะจ่ายเลยครับ1,100,000ไม่ได้จ่ายส่วนต่างนะฮะ จ่าย1,100,000ซึ่งต่างจากตัวประกันรถถ้าเราซื้อเป็น deductible ไว้ใช่ไหมครับ deduct ก็คือการซื้อเพื่อรับส่วนลดนะครับการซื้อเพื่อรับส่วนลดแล้วเรายอมจ่ายถ้าเกิดเหตุก่อนนะครับถ้าเป็นรถเนี่ยเราบอกเสียหายเราซื้อ deduct ไว้ 5,000 แล้วเสียหายทั้งหมด 10,000 เราต้องจ่ายก่อน 5,000 แล้วบริษัทประกันจะจ่ายส่วนต่าง 5,000 มาอีกทีหนึ่ง ประมาณนั้นโอเคไหมครับนั่นแหละ นั่นคือ deduct ครับ deduct มันจะต้องจ่ายส่วนเกินแต่ถ้าเป็นแฟรนไชส์เนี่ยคล้ายๆ deduct เลยถ้าไม่ถึงก็บริษัทก็ไม่ได้จ่ายแต่ถ้าถึงปั๊บบริษัทจ่ายคืนตั้งแต่บาทแรกนะครับเพราะ1,100,000ก็คือจ่าย1,100,000เลยไม่ใช่ว่าจ่าย100,000ที่เงินล้านนะครับ คือจ่ายแต่บาทแรกแต่ถ้าเป็น deduct คือจ่ายส่วนต่างโอเคนะครับ ผมยกตัวอย่างแฟรนไชส์สักข้อหนึ่งให้ฟังเอาสักสองข้อแล้วกันจะได้เห็นภาพนะครับนะพอเป็นจอสีฟ้าปั๊บหน้าผมมันจะแบบสยองสยองหน่อยนะครับโอเค นะไม่ต้องคิดมากนะครับมันก็จะประมาณนี้แหละนะ นะฮะทุกท่านไม่คิดมากนะครับแต่ผมพูดเองจะคิดมากเองแล้วนะครับอ่ะตัวอย่างครับข้อแรกว่าบริษัทประกันนะครับทำบริษัทกทำประกันขนส่งสินค้าทางเรือนะครับ โดยมีแฟรนไชส์นะครับกำหนดแฟรนไชส์ที่1 ล้านบาท ทุนประกัน20 ล้านเห็นไหมฮะทุนเยอะมากแต่ซื้อฟาน1 ล้านนะครับขีดฟานไว้ที่1 ล้าน จากเรือที่เดินทางเกิดชนกับเรือลำอื่นนะครับมีความเสียหาย200,000 บาท นะบริษัทกนะครับซึ่งเป็นบริษัทประกันซึ่งเป็นบริษัทที่ขนส่งเนี่ยจะรับค่าสินไหมหรือไม่นะครับคราวนี้มาดูกัน สิ่งแรกที่คุณต้องรู้ก็คือว่า มันมีฟานไหมมีฟานใช้ไหมมีครับปรากฏว่าไอ้ฟานใช้เนี่ยไม่ธรรมดาด้วยนะ ฟานใช้ตัวนี้ก็ซื้อเยอะนะครับ ซื้อเยอะพอสมควรเลยนะครับซื้อไว้นะครับก็คือ limit ไว้ที่1 ล้านบาท นะครับ limit ไว้ที่1 ล้านบาทคุณไหม นี่ครับ limit ไว้ที่1 ล้าน โอเคนะครับนั่นหมายความว่าถ้ายังไม่ถึงล้านปั๊บบริษัทไม่จ่ายแล้วคราวนี้ข้อความสิ่งที่เสียหายคือเสียหายแค่เท่าไหร่ครับ200,000ยัง ไม่ถึงฟรานนะครับตัวตีนะครับของหล่นนะเสียงดังนิดหนึ่งนะครับยังไม่ถึงฟรานซ์แบบนี้ก็บริษัทไปครับไม่ต้องจ่ายนะครับเพราะยังไม่ถึงขีดจำกัดที่ตั้งไว้ครับ มาดูตัวที่2ครับ บริษัทขอครับทำประกันขนสินค้าทางทะเลนะครับทำฟาร์มมาที่2 ล้านครับทุนประกัน20 ล้าน จากนั้นเรือก็ได้ชนกันอีกครับมีความเสียหายทั้งหมด3 ล้านบาท จะรับการชดใช้หรือไม่นะครับเห็นว่าเขาทำฟรานไว้ที่2 ล้านครับแต่ความเสียหายมัน3 ล้านมันสูงกว่าฟรานไปแล้วถูกไหมครับดังนั้นเมื่อความเสียหายสูงกว่าแฟรนไชส์นะครับ บริษัทประกันจะต้องจ่ายให้ความเสียหายให้ตั้งแต่บาทแรกเสียหาย3 ล้านก็จ่าย3 ล้านบาทครับโอเคไหมแฟรนไชส์ถ้าถึงขีดตรงนั้นนะครับก็จ่ายตั้งแต่บาทแรกนะครับโอเคไหม แต่ถ้าไม่ถึงก็ไม่จ่ายถ้าถึงปั๊บจ่ายคืนให้ตั้งแต่บาทแรกนะครับเก็ตนะอย่าสับสนนะครับกับ deduct นะฮะ โอเคต่อนะครับ เดี๋ยวต่อนะครับ ไปต่อนะครับ XF นะครับ XF เป็นลักษณะของเงื่อนไขนะครับค่าเสียหายส่วนแรกที่ผู้ประกันต้องรับผิดชอบโดยต้องจ่ายภายใน7วันนับจากวันที่เรียกร้องค่าสินไหมนะครับ คุณจะจ่ายค่าสินไหมมีการซ่อมรถปั๊บคุณต้องจ่าย deduct นะครับXF เนี่ยก่อน7วันนะครับ ผู้รับประกันภัยภายใน7วันนับจากวันที่เรียกร้องค่าสินไหมนะครับ คือ deduct นะครับเป็น deduct กับ XF ต่างกันนะ deduct ก็คือว่าเราซื้อไว้เราจะซื้อไว้เพื่อรับส่วนลดหรือเพื่อนำสิทธิอะไรบางอย่างนะครับแต่ถ้าเป็น XF เป็นเงื่อนไขที่อยู่ในกรมธรรม์นะครับอาจจะไม่ปรากฏในหน้ากรมธรรม์นะครับแต่จะมีเงื่อนไขที่ต้องทราบหรือมีในตัวเอกสารแนบท้ายอยู่แล้วนะครับโอเคไหมประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ XF ต้องจ่ายภายใน7วันคราวนี้มาดู Salvage Charge นะครับจำไว้นะครับเจอคำว่า Salvage ครับ Salvage คืออะไร Salvage ก็คือการกู้ภัยทะเลนะครับกลางทะเลเพื่อ ประโยชน์ส่วนรวมนะครับใช้รับการชดใช้ของ General Average ผู้ประกันภัยสามารถนำซากทรัพย์ที่เสียหายไปทำ รายได้หากมีเงื่อนไขพิเศษหรือถ้าผู้ประกันภัย ตกลงกับผู้รับประกันภัยในเรื่องของมูลค่าซากเรียบร้อยแล้วนะครับหรือตกลงซื้อขายจากผู้รับประกันภัยแล้ว โอเคไหมฮะ อ่ะแบบนี้ครับ salvage charge ก็คือเป็นลัก charge salvage เนี่ย salvage ก็คือพวกซาก salvage land คือใน salvage land คือแบบดินแดนที่มีแบบน่ากลัวน่ากลัวนะครับก็จะเรียกว่า salvage นะครับก็คือเป็นการ กู้ภัยนะครับหรือช่วยเหลือหรืออันตรายในพวกนี้นะครับ เป็นลักษณะ general average นะ general average คือเป็นภัยที่มีส่วนร่วมที่จะชดใช้นะครับก็จะเป็น salvage charge ที่เพิ่มขึ้นนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นนะครับ เวลาที่ข้อสอบถาม salvage charge นะครับมันจะมีตัวเลือกอยู่4ตัวเลือกมีคำว่าการกู้ซากการค่ากู้ภัยซากทรัพย์คำตอบข้อนี้ไม่ยุ่งยากนะครับตอบไปเลยว่าถูกทุกข้อโอเคไหมข้อสอบที่3 salvage จะมีข้อดีจะมีอยู่2ข้อครับเขาถามว่า salvage คืออะไร salvage คืออะไร salvage คือการกู้ภัยค่ากู้ซากอะไรบ้านเป็น salvage ก็คือ3อย่างแต่ข้อ4จะเป็นถูกทุกข้อก็เลือกถูกทุกข้อแต่ข้อถามเป็น โจทย์แบบ เป็นคำบรรยายนะครับไม่หาตัวแดงๆครับเพื่อผลประโยชน์ส่วนรวมนะครับหรือว่า general average นะครับคือจริงๆมันเป็นเงื่อนไขหรือวิธีการหนึ่งหรือชาร์ตอีกชาร์ตหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับแต่ว่ามันมีมาเพื่อการกู้ฮะกู้ภัยกู้ทรัพย์กู้ภัยค่ากู้ภัยแล้วก็ซากทรัพย์ นะครับ